สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสำบายดีกันสุขสุขคนพี่น้อง ทักทาย FC นะคะอันเป็นที่รักและคิดถึงของยายบลทั่วโลกสุขสุขคนเด้อพี่น้อง อ่ะมื้อนี้เฮ็ดหยังมาติเช้านี้ก็คือเก่าพี่น้องตื่นขึ้นมาก็นั่งกินกาแฟแล้วก็นั่งทำงานไปด้วย นั่งทำงานไปนำก็เลยจะ มาเว้ามาจามาทักทายกับพี่น้องของเฮาช่วงเช้าๆจังซี่เนาะมีหยังมาติพี่น้องเอ้ยยายบลสิเว้าสู่ฟัง ความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก เป็นหยังคือว่าจังสั่นวะติ ยายบลมีเรื่องแบบ บ่สำบายใจคือเก่าล่ะพี่น้องเรื่องหยังเงินทอง เรื่องเงินเรื่องทองคือเก่าพี่น้องเอ้ยเรื่องเงินเรื่องทองนะที่นี่ก็คือ กับ ญาติพี่น้องพี่สาว อันนี้พี่สาวแท้ๆของยายบลนี่ล่ะ เมื่อวานนี่โทรมาก็เรื่องเงิน เรื่องเงิน ก็อยากให้ยายบลซอย ขอความช่วยเหลือนำยายบลคือเก่า บ่นี้ บ่พ้นเรื่องเงินเรื่องทองพี่น้องบ่ถึงว่า บ่ว่าจะญาติพี่น้องบ่ว่าจะ อีหยังก็แล้วแต่ล่ะพี่น้อง ค่ะยายบล ได้รับโทรศัพท์นี่บ่มีหยังบ่มีได้ ถามคำสารทุกข์สุขดิบซอยเหลือเกื้อกูลมาหาเฮา มีแต่ให้เฮาซอย อันนี้พี่สาวอีหลีแล้วก็เบิ่งคลิปอยู่ดอก อันนี้แล้วก็เบิ่งคลิปยายบลอยู่แล้วก็ฮู้ว่ายายบลเฮ็ด YouTube แล้วก็เบิ่งอยู่ ยายบลก็คือหนักใจแฮงพี่น้องหนักใจหลาย ถามว่าอีโตนเขาบ่สงสารเอื้อยอยู่บ่ก็เหลือโตนแต่ว่าตัวเองกับพ่อแห้งจังซี่น่ะพี่น้อง เป็นหยังกรณีที่ได้เอามาเว้าประเด็นที่ได้เอามาเว้านี่ มันเกี่ยวอีหยังกัน กับชีวิตเขาชีวิตเฮาครอบครัวเพิ่นครอบครัวโต มันบ่เกี่ยวเฮ็ดจังไดพี่น้องว่า เกี่ยวกับเงินกับทองเพิ่นก็เดือดร้อนบัดนี้ เพิ่นเดือดร้อนเรื่องเงิน เพิ่นเดือดร้อนเรื่องเงินเพิ่นก็คิดว่ายายบลมีเพิ่นก็โทรมาถาม ก็โทรมายืม อันนั้นที่นี่ก็คือยืมนั่นล่ะแต่ยืมน่ะ ก็จักยามใดเพิ่นจังสิคืนให้ล่ะเพิ่นก็ว่า สิมีแนวให้อยู่ดอกแต่จักยามใดจังซี่นะพี่น้องยายบล ก็มีพอได้ใช้ ก็บอกให้เราฟังก็มีพอได้ใช้อยู่แต่ว่า เฮาน่ะต้อง ใช้จ่ายทุกมื้อแล้วก็ เร็วๆนี้ยายบลก็ต้องสิเกี่ยวข้าวแล้วก็ต้องจ่าย งวดรถมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง งวดรถมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงที่ยังบ่ทันได้เบิดงวดอยู่ตอนนี้ เดือนละ 2,350 บาท ทุกวันที่15ยายบลก็ต้องจ่ายงวดรถ เงินที่ยายบลเก็บสะสมมันก็มีแต่ว่ามันมีบ่มันก็บ่ได้มีพอบ่หลายพอจะได้แจกจ่ายซอยเหลือคนซอยเหลือพี่น้องทุกๆคนผู้ใดเดือดร้อนยื่นมือมาขอความช่วยเหลือ เฮาต้องตอบสนองเฮาต้องให้ไปให้ไปจังซี่น่ะพี่น้องมันก็บ่ไหว มันมีบ่หลายมีบ่เรื่องเงินน่ะมันมีมันก็มีล่ะ ก็เบิ่งเอาโลดว่ายายบลดิ้นรนขนาดนี้สิบ่ให้มีเงินติดบัญชีเลย มันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องแต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่ง ว่าเงินที่เฮาจะเอาไปใช้หรือให้คนอื่นเอาไปน่ะ เอาไปแล้วมันเดือดร้อนตัวเองบ่ตัวเองสิขาดเขินบ่นี่ล่ะยายบลก็พิจารณาตรงนี้แม่นบ่ เราเดือดร้อน เราจะเสียค่าประกัน AIA แล้วนั่น ปีละ 6,000 ปีละ 6,500 บัดนี้ เราน่ะให้ในหน้าที่เฮ็ดประกันน่ะที่เราเฮ็ดประกันกับเขาอ่ะ รู้จักกันน่ะ ให้เขาออกให้ก่อน มันถึงกำหนดจ่ายแล้ว ให้เขาออกให้ก่อน แล้วเขาก็ออกให้เพราะว่าเขาเป็นนายหน้าแม่นบ่เขาเป็นนายหน้าเขา มาชักชวนเราเฮ็ด แล้ววันนี้พอถึงเวลา เขาก็ต้องทวงมาว่าถึงเวลาจ่ายแล้วเด้อ เราก็เลยว่า ต่ออยู่แต่ว่าออกให้ก่อนได้บ่เดี๋ยวสิหาคืนให้ นะนายหน้าเขาก็เลยออกให้ แล้วเขาก็โทรถามเราทวงเรา เราก็บ่มีบ่อนสิไปเราก็บ่ได้เฮ็ดงานพี่สาวยายบลนี่เรา60แล้วนะคะเรากินเงินผู้สูงอายุแล้ว เราก็ว่าเราบ่มีเงินเราก็เลยโทรมา พอสิซอยได้บ่ ยืมก่อนแหน่ ยายบลก็เลยเว้า ชี้แจงหรือว่าอธิบายเรื่องเล่า เรื่อง จำเป็นที่จะต้องใช้เงินนู่นนี่นั่นให้เราฟัง ก็เหมือนว่าเว้าไปจ่มไปล่ะพี่น้องก็เหมือนกับว่าเว้าไปจ่มไปแหละยายบลก็เลยว่าหมู่เจ้าอยู่กรุงเทพ หมู่เจ้าเฮ็ดงานเทิงลูกเทิงผัว ข่อยน่ะบ่ได้เฮ็ดหยังข่อยอยู่บ้านข่อยเลี้ยงหลานเลี้ยงพ่อ รับภาระอยู่ทางบ้านนี่จิปาถะเดือนหนึ่งข่อยจ่าย 20,000 30,000 บ่มีผู้ใดซอยบ่มีผู้ใดซอยข่อยเลยข่อยต้อง ซอยตัวเอง แล้วพ่อใหญ่ฝรั่งเพิ่นก็ซอยแต่ว่าสิเดือดร้อนปึ๊บขอเขาปั๊บเดือดร้อน ปึ๊บขอเขาปั๊บโดยที่โตข่อยเดือดร้อนข่อยบ่เคยเอ่ยแต่ญาติพี่น้องเดือดร้อนใส่ข่อยไปยืมไปขอเขาข่อยบ่ขอ ข่อยบ่เคยไปขอเงินคนข่อยบ่เคย ขอความช่วยเหลือจากผู้ใด ข่อยมีหยังข่อยเฮ็ดของข่อยเองข่อยหาของข่อยเองข่อยแก้ปัญหาของข่อยเอง คือยายบลก็เทิงเว้าเทิงจ่มมาล่ะ คือระบายล่ะพี่น้อง ยายบลก็ว่ามีคนบ่ตายเราก็ถามว่ามันบ่มีมึงบ่มีเลยบ่วัง 4,000 5,000 นี่ก็ได้ยายบลก็ว่ามีคนบ่ตาย มันก็ต้องมีเงินติดตัวแหละ แต่คันข่อยให้เจ้าไปแล้วข่อยก็ขาดเขินแล้วยามใดเจ้าจังสิให้ข่อยคืนอีหยังประมาณนี้เนาะ ยายบลก็ถึงเว้าไปจ่มไปผลสุดท้าย พี่น้องฮู้บ่ผลสุดท้ายคือเราก็สิเครียดนำมาล่ะน้อยใจนำมาล่ะ แล้วก็ตัดสายยายบลคือเราก็ เว้าเรื่องความจำเป็นของเรายายบลก็เว้าเรื่องความจำเป็นของยายบล อันนี้บ่แม่นว่าเอาเรื่องราวในครอบครัวมาเปิดเผยมาสาวใส่ให้กากินดอกพี่น้องยายบลอยากระบายซื่อๆดอกความควายความวัวบ่ทันหายความควายเข้ามาแทรกมีแต่เรื่องเงินที่เขามาพัวพันที่เขามาให้ยายบลปวดหัวนี่มีแต่เรื่องเงินเรื่องเงินที่คนอื่นเดือดร้อน ที่คนอื่นเดือดร้อนแล้ว มันเข้ามาพัวพันกับยายบล จังในกรณีที่ยายบลบอกไปเมื่อคลิปสองคลิปที่แล้ว อดีตน้องเขยกับเมียใหม่เขา พากันผลาญสมบัติเก่าของเมียเก่าของหลานยายบลเบิด ผลสุดท้ายประกันที่น้องยายบลเฮ็ดไว้ให้ลูกให้ผัว ก็สิบ่มีเงินส่ง ยายบลก็ยื่นมือเข้าไปซอยไป จัดแจงเรื่อง ที่จะหาเงินมาเสียประกัน ให้ลูกให้หลาน โดยที่ รอหวังพึ่งจากรัฐบาลเงินช่วยเหลือเกษตร ซึ่งน้องเขยยายบลนี่เป็นคนลงทะเบียนเกษตรไว้ถ้าหลวงซอยมากก็คือ เขาเป็นคนได้ แล้วก็ยายบลก็เลยอยากให้เขาได้ตรงนี้เอามาจ่ายค่าประกันของเขาของลูกหั่นล่ะมันก็เลยกลายเป็นว่ายายบลเขาไปเจ้ากี้เจ้าการบงการ ในชีวิตในครอบครัวของเขา อันนี้บ่แม่นจากปากน้องเขยจากปากเมียใหม่ของเขานะคะก็เลยได้มีปากมีเสียงกันเฮ็ดให้ยายบลปวดหัว ก็เพิ่งจะซ่าๆไปแน่ บัดนี้ พี่สาวเมื่อวานนี่พี่สาวโทรมาบัดนี้ อันนี้แห่งสายเลือดเดียวกันเลยบัดนี้ คือเขากะ มาขอความช่วยเหลือนั่นแหละขอความช่วยเหลือจากยายบลนี่แหละแต่ยายบลน่ะเวลายายบล เดือดร้อน บ่มีผู้ใดซอยยายบลได้พี่น้องบ่มีผู้ใดซอยยายบลได้แต่ว่าเวลาคนอื่นเดือดร้อนจะต้องมาขอความช่วยเหลือจากยายบลเพราะยายบลบอกว่าบ่มีเพราะยายบลบอกว่าซอยบ่ได้เขาเครียดเขาน้อยใจ แต่เวลายายบลเป็นหยัง บ่มีคนซอยคือบ่คิดแน่ว่ายายบลจะน้อยใจซ้ำใดอ้าวพี่น้องว่า หั่นล่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ยายบลแบบ ขออนุญาตด้วยพี่น้องเดี๋ยวยายบลวัดตัวนี้จักหน่อยก่อน นี่ใส่ผ้าถุงเด้อมัน วัด ความยาวของผ้า วัดความยาวของผ้าพี่น้องสิได้เฮ็ดชายมันโอเคได้แล้วนะคะ 1.50 เมตร หั่นล่ะพี่น้องเอ้ยยายบลก็เลยหนักใจ หนักใจก็เลยว่าเมื่อวานนี่พอดี นั่งกินข้าว กับส้มตำ กับลวกกุ้ง ลวกกุ้งสด ตำใส่กันเมื่อวานนี่ก็แซ่บ กับพอดีพอแล้วก็เลยมากินน้ำพอแล้วป้าตาหน้าแล้วสิไปหางหนูแล้วก็เลยมากินน้ำก็เลยบอกสู่เราฟังว่า ลูกสาวใหญ่เจ้าโทรมา ยืมเงินได้พอข่อยบ่มีให้แล้วก็เลยเครียด แล้วก็เลยว่าสิมายืมหยังผู้อยู่บ้านผู้อยู่บ้านสิเอามาแต่ใส่ มันเปียงทรงไม้เฮาใส่เราว่า เขาบ่มีพอเขาจังค่อยยืมแต่ว่าข่อยสิให้เขาไป เฮาก็สิขาดเขินเดี๋ยวก็สิได้เกี่ยวข้าวพี่น้อง ลงทุนค่ารถเกี่ยวข้าวนี่ก็เทิงค่าขนขึ้นบ้าน ค่าขนมาใส่ลานค่ารถเกี่ยวก็เป็นหมื่นแล้วพี่น้องว่า ก็เป็นหมื่นแล้ว แล้ววันที่15นี่ยายบลก็ต้องจ่ายค่ารถมอเตอร์ไซค์อีกก็ 2,500 2,350 ต่อเดือน ค่าน้ำค่าไฟที่ปาถะยายบลจ่ายแต่ละเดือนนี่บ่แม่นน้อยๆพี่น้อง เดือนละ 2-3 หมื่น แล้วคนอยู่บ้านโดยที่ว่าบ่ได้ทำงานเป็นหลัก เอามาแต่ไส คิดตรงนี้แน่ ลูกหลานไปโรงเรียน ลูกหลานไปโรงเรียน3 คน อียูมอน่ะกับอาทิตย์ละ100อาทิตย์ละ250คิดเบิ่งโลดแต่ละมื้อแต่ละเดือนแต่ละเว้นยายบลปวดหัวคันสิเว้าเรื่องนี้ แต่ว่ายายบลก็อาถ้าบ่มีเรื่องของคนอื่นมาวุ่นวายยายบลอยู่ได้นะคะยายบลก็อยู่ได้ อยู่มอๆแม่ๆของยายบลนี่ล่ะยายบลอยู่ได้แต่ว่ามันมีเรื่องของญาติพี่น้องของคนอื่นนี่ล่ะมาเฮ็ดให้ยายบลปวดหัวพี่น้อง เฮ็ดให้เฮาปวดหัวอีหลี ด้วยเรื่องของคนอื่น บางครั้งเฮาก็อยู่ของเฮาดีๆนี่ล่ะ ทำมาหากินมอๆแม่ๆของเฮานี่ล่ะ แต่ว่าเรื่องมันออกมาหา มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ็ดให้ยายบล บางครั้งอะ ซีเรียสคือกันเด้พี่น้องซีเรียสคือกันเด้ พ่อใหญ่เราจนว่าเนาะ ฉันเข้าใจแล้วว่า ครอบครัวคนไทยน่ะ เป็นครอบครัวที่ใหญ่แล้วก็ ปัญหาของคนนั้นก็มาให้คนนี้ปัญหาของคนนี้ ก็ แบบคือมันบ่แม่นปัญหาของไผของคนนั้นคนนี้ต้องแก้ ผู้ใดมีปัญหาก็ต้องมาซอยกันเบิดจังซี่นะเราเข้าใจพ่อใหญ่เราเข้าใจ บ่มีหยังดอกคนไทยเราว่าวุ่นวาย วุ่นวายมีปัญหาแต่เรื่องเงินเราว่า เราก็รู้เพราะว่าเราเคยมีเมียเป็นคนไทยอยู่แล้ว คนก่อนแห่ง เราส่งเดือนหนึ่งบ่แม่นน้อยๆหมื่นเราว่าเดือนหนึ่งปีหนึ่งเบิด หลายแสนอยู่นำกัน 4-5 ปีแล้วเบิดหลายล้านเราบอกเลยว่าเราเบิดหลายล้าน นี่แหละพี่น้องเป็นปัญหาของคนไทยของเฮาน่ะคือ มันพัวพันตัวเองบ่มี ปัญหาของตัวเอง ก็ต้องพึ่งพี่พึ่งน้อง แต่ยายบนน่ะ บ่เคยว่าสิพึ่งคนอื่นได้ พึ่งขา พึ่งลำแข้งของตัวเองอีหลีพี่น้อง บางครั้งก็น้อยใจอยู่เด้ น้อยใจในดวงชะตาในชีวิตของตัวเองอยู่ว่าเกิดมาเป็นหยังจะต้องให้คนเพิงคักขนาดนี้ เมื่อยพี่น้องเมื่อย นี่ก็พอแล้วก็ไปย่างเลาะบ้านไปเบิ่งรถเบิ่งล่าเบิ่งรถเกี่ยวรถหยังแล้วก็ว่าเดี๋ยวเขาพ่อเกี่ยวก็สิ ได้ไปบอกรถเขาไปเกี่ยวแล้วว่าประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งกับอาทิตย์หนึ่งเบิ่งเขาแก้เต็มที่แล้วก็บอกเขาไปเกี่ยวให้ ก็แค่นั้นล่ะเขาก็ไปตากไปหยังแห้งแล้วก็เอาขึ้นบ้านจังซี่น่ะพี่น้อง โอ้ยยายบนละภาระทุกอย่างเลยแล้วกลางเว้นนี่บ่ มีบ่ยายบนสิได้นั่งอยู่ซื่อๆบ่ได้นั่งอยู่ซื่อๆดอกพี่น้องก็เฮ็ดงอกๆแงกๆตามที่พี่น้องเฮาเห็นนั่นล่ะ บางครั้งยายบนก็อยากระบาย ให้เพื่อนๆ FC ได้ฟังบ่แม่นว่ามาขายหน้าขายตาตัวเองขายหน้าขายตาครอบครัวดอกพี่น้อง คือ คนเฮาทุกครอบครัวมันก็มีปัญหา ทุกคนนั่นแหละแต่ปัญหามันก็แตกต่างกันไปเนาะปัญหามันก็แตกต่างกันไป เป็นแต่ว่าผู้ใดสิแก้ได้ ง่ายได้เร็วปล่อยวางนู่นนี่นั่น แต่ปัญหาของยายบนเองน่ะ บ่ได้มีให้ญาติพี่น้องได้วุ่นวายได้รบกวนเขาอีหยังดอกมีแต่เขาล่ะเอามาให้ยายบน ก็เลยได้มานั่งเว้าสู่กันฟังพี่น้องเอ้ย ความวัวบ่ทันหายความควายเข้ามาแทรก เงิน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 อย่างเดียวเงินคือการขับเคลื่อนของชีวิตถ้าไม่มีเงินทำอะไรไม่ได้ ประมาณนั้นแหละยายบนว่า แม่นแต่ว่าการที่เราจะหาเงินมาขับเคลื่อนชีวิตนี่ มันต้องรู้จักเด้พี่น้อง จะง้อมือง้อเท้า จะรอว่ากูสิได้มาแต่ไสน้อนอนคิดกูสิได้มาแต่ไสน้อนอนคิดอยู่นั่น บ่เฮ็ดหยังบัดนี้ โอ้ถามอีนี่เบิ่งก็น่ายืมอีนั่นเบิ่งก็น่ายืมผู้นี้ก็น่า ยืมไปจนเบิดยืมไปแล้วก็บ่มีบ่อนคืนให้เขา บ่มีบ่นบ่มีแนวคืนให้เขาก็ยืมได้เทื่อเดียว สิไปยืมไสได้อีกอันเก่าบ่ทันได้ใช้เขาสิให้เจ้าอยู่ติแม่นบ่ ยืมแล้วบ่มีแนวไปคืนให้เขาคืนอยู่ จักยามใดอ่ะ บ่มีบ่หนีบ่จ่ายนั่นมันประมาณนั้น คันเป็นแบบนั้นมันก็ยืมได้เที่ยเดียว ยืมคนอื่นก็ได้ กลับมาหาน้องหานุ่งกลับมาหาพี่หาน้องเจ้าของก็ยืมแล้วก็บ่ได้คืนบาดนี้เฮาให้ไปแล้วเฮาก็เดือดร้อนเจ้าของบัดยามเฮาสิใช้เฮาเงินของเฮาในกระเป๋าเฮาเนี่ย เวลาเฮาสิใช้อะเฮาบ่ได้ใช้เพราะว่าเฮาให้เขาเอาไปใช้แล้วเนี่ย เวลาเฮาสิใช้มันบ่ได้เนี่ยอยากได้คืนตามใจตัวเองคือเขาอยากได้นำเฮาน่ะมันบ่ได้พี่น้อง เขามีเขาก็คืนบ่มีก็แล้วไปเนี่ยยิ่งเป็นสายเลือดยืมกันนี่ยิ่งแล้วเลย จักยามใดก็จังสิคืนมีเขาก็คืนบ่มีก็แล้วไป มึงพอมีใส่อยู่บ่มีก็ เอาไว้ก่อนเด้อนั่นจบยามใดล่ะบัดนี้พี่น้อง โอ้ยบอกมาหลายปวดหัว เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆยายบลระบายแน่